กินหมี่ยาย
ยายุจ้ะ
ยายยุบ้านไหน
บ้านเพิ่ม
บ้านเพิ่มจักอร่อยไหมถ้าอร่อยถ้าถ้าถ้าอร่อยจะกินต่อ
อร่อยสิคะ
ถ้าไม่อร่อยก็คำเดียวพอเด้ออ่า
อ่าตอนนี้กินสุดกระถางไปก่อน
กินตัวก็ชอบกันมันดำๆดีครับอ๋อตักผมดาสองจานดูอย่าหลาย
มือนิ่งๆมือนิ่งๆ
ครับนี่นึงให้อีกคนนึงมาด้วยกัน มีงานมงคลงานแต่งงานซบงานที่ปาทาเนาะถ้ามาโคราชต้องกินอะไรนะ
ผัด
ถ้ามาถ้ามาถ้ามานี่ไม่ถึงโคราชเราถ้าไม่ได้กินผัดหมี่
ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูครับความอร่อยอร่อยครับ อ่าครับ เดี๋ยวไปชิมครับ มันเวลากินต้องใช้ช้อนเนาะใช้ซ่อมได้ไหม
เกียบก็ได้เกียบก็มีจ้ะ
ใช้เกียบก็ได้ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ไปก่อนเลยอยู่งานซบตาอ่อนนะครับ ตาอ่อนเป็นอาอาอาเขยอ่าเดี๋ยวไปกินกันครับพอดก่อนพอดก่อนตอนนี้อยู่กับลูกลูกตา ลูกบอลครับ ลูกตาอ่อนนะครับอ่าโอเคครับอ่าน้องชายครับนี่น้องชายครับอ่าอะไรชื่ออะไรนะทองสุกดอก มานัดครับ มานัด โอเคครับพอดก่อนครับมาครับมาชิมครับนี่รสชาติมีอายุนะครับบ้านเพิ่ม
โรงเรียนพิทักษ์ภูเบนนะครับชุดที่สอง
ตำบลสูงโคราชบ้านเองครับวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนหกครับ
อ่าชุดที่สามนั้นเป็นของคุณพ่อวิเลิศพานสมันนะครับ
วันนี้มีงานศพนะครับคุณตาอ่อน
จากดงทองนะครับชุดที่สี่
จงอ่อนกลาง
ก็เป็นคุณพ่ออั้นคุณแม่สำรวย
ใช่ไหม
อ่าตาอ่อนทองสุกนอก
เหียบโพนะครับ
ท้องสุกนอก
ค่ะ
โอเคโทษโทษจ้ะ
เป็นชุดแรกนะครับ ต้องกราบเรียนนะครับว่าเนื่องจากว่าวันนี้
อืม
นะครับ การบำเพ็ญกุศลนั้นนะครับ
อืมรสชาติ
ในวันพรุ่งนี้นั้นทางราชภาพนะครับได้รับการแจ้งนะครับจากทางฝ่ายกองพิธีการสำนักพระราชวังนะครับ
อืม
ว่าในวันพรุ่งนี้ให้งดบำเพ็ญกุศลเกี่ยวกับศพนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทั้งหมดนั้นก็จะมา
อืม นี่ก็
นะครับบำเพ็ญกุศลในคืนนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีท่านเจ้าภาพ
มีงานศพงานแต่งงานบวช งานที่ถ้ามาโคราช พัดหมีต้องมี
อ่าซึ่งเพิ่งประสานงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านจริงๆ
น้ำส้มต้องมีอะไรประมาณนั้นแต่พัดหมีขาดไม่ได้ครับ
แล้วท่านจะมาเป็นเจ้าภาพวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ มารีวิว พัดหมีบ้านเองครับ โอเคผ่านครับสวัสดีครับ
อ่าท่านก็เลยเปลี่ยนใจจะเดินทางมาวันว่าจะมาทันไหม
รสชาติพอได้กินได้ไหมครับ
นะครับ
โอเคครับ
อ่าแล้วก็เท่าที่ทราบนะครับ คุณภูมินูนนะครับ ถ้าอยู่นะครับประสานงานไปสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูคนสูงด้วยนะครับ ผมได้ทราบข่าวว่า
ไม่ใหญ่กินได้เกียบเป็นไหม
จะมาเป็นเจ้าภาพด้วยแต่คิดว่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ
กินเป็นไหมครับ แต่เกียบ
ประสานงานถ้าคุณภูมินูนอยู่นะ
ใช่เป็นเนาะโอเคครับ
เพราะว่าอาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ้ายังไงจะประสานท่านนายกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามาวันนี้เลยได้ไหมนะครับ เนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้
กินตะเกียบได้เนาะ
เราจะงดการบำเพ็ญกุศลนะครับ แล้วก็ในช่วงที่สองนั้นก็จะมีทางบริษัทเจริญ.
ครับ